เรื่องนอนข้างนอกบ้านคนเดียวโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อเกือบ 20 ปีก่อน ผมกับเพื่อนๆเดินทางไปเที่ยวภูเรือด้วยรถตู้ ไปกัน 11 คน เนื่องจากเป็นเทศกาลท่องเที่ยว ทำให้บ้านพักที่จองไว้ไม่เพียงพอ จึงได้แค่บ้านพักหลังเล็กๆหนึ่ง หลังกับจำนวนคนที่มากกว่า จึงต้องเตรียมเต็นท์ไปกางนอนอีก2หลัง แต่พวกเราไม่ได้คิดอะไรมาก เนื่องจากอีกคืนเราก็จะได้บ้านเพิ่มหลังที่ใหญ่ขึ้น ตกดึกประมาณ 4 ทุ่ม เพื่อนที่ตั้งวงกินเหลาก็นั่งกินไป คุยไป ร้องเพลงเบาๆ คลอไปตามเรื่อง เพราะทางอุทยานไม่อนุญาตให้ส่งเสียงดัง หรือใช้เครื่องเสียงด้วยอากาศที่หนาวเย็นมาก อุณหภูมิตอนนั้น 7-8 อาสา ทุกคนต้องใส่เสื้อหลายชั้น บรรยากาศรอบที่พักเป็นลานโล่ง ที่พื้นมีแต่ใบไม้แห้งตกหล่น รอบๆบ้านพักปกคลุมไปด้วยต้นสักขนาดใหญ่ คืนเดือนหงายเห็นบรรยากาศโดยรอบชัดเจนในระยะไกล ส่วนบ้านพักอยู่ใกล้หน้าผาแต่ไม่ได้น่ากลัวเพราะมีต้นไม้ขึ้นสูงปกคลุมทั่ว ส่วนเต็นท์2หลังที่กางไว้อยู่ห่างจากบ้านพักออกไปเล็กน้อยประมาณ 20 เมตร กางติดกันโดยหน้าเต็นท์ หันไปทางลานโล่ง หลังเต็นท์เป็นปลายเขาประมาณ 5 ทุ่ม ทุกอย่างดูราบรื่นดีครับผมเองเป็นนักศึกษาวิชาทหารเก่าเคยนอนเต็นท์มาก่อนเลยเสียสละขอนอนเต็นท์เองนอนเดี่ยวนะครับส่วนเพื่อนอีกเต็นท์ติดกันเป็นคู่สามีภรรยาครับพอเริ่มดึกอากาศยิ่งเย็นลง และผมก็เริ่มง่วงแล้ว เพื่อนร่วมเต็นท์อีกหลังก็เข้านอนแล้ว เสียงกรนของเขา สองคนทิ้งระยะสลับกันไปมาครอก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  ทำให้ผมอุ่นใจจนประมาณ ตีหนึ่ง กว่าได้จากที่ผมหลับไปแล้ว ผมก็รู้สึกปวดฉี่ขึ้นมาเลย ลุกเดินออกจากเต็นท์ตั้งใจจะไปเข้าห้องน้ำในบ้านพัก กลุ่มที่ตั้งวงกินเหล้าหน้าบ้านก็เข้านอนกันหมดแล้ว ผมเคาะบ้านเท่าไหร่ก็ไม่มีใครเปิด เงียบสนิท ผมคิดว่าคงจะเหนื่อยหลับลึก ไม่มีใครรู้สึกตัว เลยตัดสินใจเอาวะ เดินไปฉี่ตรงแถวปลายเขาใกล้ๆบ้านนี่แหละเสร็จภารกิจผมก็ยกมือไหว้ขอขมาเจ้าที่เจ้าทางตามปกติ จากนั้นก็เดินกลับมาที่เต็นท์แต่ผมก็สังเกตว่าเพื่อนเต็นท์ข้างๆผมสองคนไม่กรนแล้ว ทำให้บรรยากาศมันเงียบมากๆผมก็ไม่ได้คิดอะไรลูดซิปเต็นท์เข้าไปนอนต่อ ทันใดนั้นเอง ผมได้ยินเสียงฝีเท้าคนครับเดินย่ำพื้นดังมาแต่ไกล ผมนอนฟังเสียงฝีเท้าคู่นั้น ซึ่งไม่ใช่ฝีเท้าแมวหรือหมา หรือสัตว์อื่นใดแน่นอน เสียงหนักๆนั้นเหยียบพื้นผ่านบนใบไม้แห้ง ดัง กรอบกรอบ จากไกลๆก็เริ่มเข้ามาใกล้ขึ้นเรื่อยๆจนเสียงมาหยุดอยู่ที่หน้าเต็นท์ผม ใจผมตอนนั้นเต้นรัวๆถี่ยิบเลย ในหัวคิดอยู่ สองอย่างคือเปิดกับไม่เปิดถ้าเปิดออกไปดูแต่ไม่เจอใครล่ะแล้วถ้าเจอล่ะจะวิ่งหรือจะสู้แล้วจะเอาอะไรไปสู้ หรือจะวิ่งเข้าบ้านพักแต่ถ้าบ้านพักไม่มีใครเปิดล่ะผมเถียงกับตัวเองในหัวจนสุดท้ายตัดสินใจไม่เปิดดีกว่า แล้วผมก็นอนพนมมือสวดมนต์เท่าที่จะนึกได้ จนสุดท้ายผมเผลอหลับไปครับจนผมได้ยินเสียงคนคุยกันผมลืมตาขึ้นมาอ้าวสว่างแล้วนี่ ผมรีบออกจากเต็นท์เดินไปที่บ้านเห็นทุกคนอยู่กันครบผมเดินเข้าบ้านไปแต่ไม่ได้พูดอะไรทั้งนั้นเพราะคิดว่าเราต้องนอนกันที่นี่อีก1 คืนแล้วผมก็เห็นเพื่อนคู่สามีภรรยา ที่นอนเต็นท์ข้างผม อ้าวทำไมถึงมานอนอยู่ที่นี่ตั้งแต่เมื่อไหร่ แต่ผมก็ยังไม่ได้ถามนะ จนถึงวันกลับผมก็กริ่นเรื่องนี้ขึ้นมาก่อนโดยถามสามีภรรยาคู่นั้นบนรถตู้ว่าทำไมคืนแรกถึงมานอนในบ้านล่ะ ภรรยารีบชิงตอบด้วยน้ำเสียงตื่นเต้นว่า ก็หนูนอนอยู่สักเที่ยงคืนก็ได้ยินเสียงคนเดินรอบเต็นท์เลยนะพี่ ตอนแรกหนูก็คิดว่าเพื่อนแกล้งแต่มาคิดอีกทีหลังเต็นท์เราเป็นปลายเขา จะเดินได้ยังไง เลยปลุกแฟนบอกให้เงียบๆลองฟังเสียงอะไรซึ่งเขาก็ได้ยินเหมือนกัน เราเลยเปิดเต็นท์วิ่งไม่คิดชีวิตเลย พอเข้าบ้านมาก็มองผ่านหน้าต่างกลับไปที่เต็นท์แทบช็อกเลยเห็นเงาดำรูปร่างคนตัวสูงใหญ่กว่าปกติ เดินวนอยู่รอบเต็นท์หนูรีบบอกเพื่อนให้ล็อกประตูอย่าเปิดให้ใคร แต่ที่ทุกคนไม่กล้าพูดถึงเรื่องนี้ก็เพราะเหตุผลเดียวกัน คือเรายังต้องอยู่ที่นี่ต่ออีกคืนถึงตรงนี้ ผมเลยรู้ทันทีเลยว่าไอ้เสียงที่ผมได้ยินเป็นเรื่องจริง และคืนนั้นผมนอนข้างนอกบ้านคนเดียว แล้วที่ผมเข้าบ้านไปฉี่ไม่ได้ก็เพราะอย่างนี้นี่เอง ก็จบไปแล้วนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับและขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับฟังกันจนจบด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ